ครูโลกู้ช่อง YouTube สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ ก็มีเคสหนึ่งนะครับทักมาวันที่ 8 นะครับในการเข้าไปกู้ช่องนะครับ แต่ก็สนใจให้ผมกู้ให้นะครับในวันที่ 10 นะครับ ในการเข้าไปกู้นะครับจะมีค่ามัดจำก่อน 500 บาทนะครับเคสนี้ผมได้ทำคลิปนะครับในการเข้าไปกู้ไปแล้วนะครับนะ ก็เข้าไปกู้ตั้งแต่วันที่ 10 นะครับ ก็สามารถเข้าช่องได้นะครับในวันที่ 12 นะครับ เคสนี้ก็ถือว่าใช้เวลาแค่ 2 วัน นะครับ ใช้เวลาแค่ 2 วันเองนะครับ สามารถเข้าช่องได้นะครับ จากที่เข้าดูนะครับช่องได้เปลี่ยนรหัสผ่าน เปลี่ยนอีเมล 2 ชั้น เปลี่ยนเบอร์โทร 2 ชั้นไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนรหัสผ่านใน 6 วันที่ผ่านมานะครับนะ แล้วก็ ช่อง YouTube นะครับ คนแฮกได้ตั้งค่าเป็นแบบ USB port นะครับนะ เป็น Security นะครับ USB port นะครับทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าช่องได้นั่นเองนะครับ ก็ใช้เวลาแค่ 2 วันนะครับ เคสนี้นะ ก็สามารถกู้อีเมลในการเข้าช่อง YouTube ได้แล้ว นะครับนะ ก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านช่อง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่ ช่อง YouTube ได้แล้วนะครับนะ ก็สามารถกู้สำเร็จแล้วนะครับ เนี่ยก็สามารถเข้าไปตั้งค่า สองชั้นนะครับในการกู้ช่อง YouTube นะครับ หลายท่านกังวลใจนะครับว่าหลังจากที่โดนแฮ็กไปแล้วนะครับ ข้อมูลในช่องเราจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าช่องนี้นะครับ ไม่ได้โดนปิดนะครับ บางคนนะครับโดนแฮ็กไปแล้วนะครับ คนแฮ็กได้ไปตั้งค่าวิดีโอแบบ ส่วนตัวนะครับ เราจะไม่สามารถมองเห็น วิดีโอในช่อง YouTube เราได้นะครับเนาะ จากที่ดูนะครับเป็นเทสลานะครับเนี่ย เทสลา นะครับ คนติดตาม 20,000 คน นะครับ ก็สามารถ กู้ได้นะครับช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับ วิดีโอตั้งเป็นส่วนตัวทั้งหมดเลย นะครับ เราจะไม่สามารถมองเห็นนะครับ ต้องเข้าไปดูหลังบ้านนะครับ นี่คือหลังบ้านนะครับที่ผมกู้ได้แล้วนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปดูหลังบ้านได้นะครับ เจนได้ว่านะครับช่วงเวลาที่โดนแฮ็กไปนะครับ ไม่มีชั่วโมงการเข้าไปดูช่องเลยเห็นไหมครับนะ ก็เคสแบบนี้นะครับนะ ถ้าใครเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถกู้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับว่าตอนนี้ พี่เขาได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแล้วเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อช่องไปแล้วนะครับ เปลี่ยนรูป header เปลี่ยนรูปโลโก้นะครับ วิดีโอต่างๆนะครับ ก็ยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับ HD Phone นะครับ ในการซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับ สามารถไปดู ในช่องของพี่เขาได้นะครับ หรือว่าไม่สามารถซ่อมได้นี่ พี่เขาสามารถซ่อมได้นะครับ ก็สามารถไป เยี่ยมชมนะครับ ไป ให้กำลังใจนะครับสำหรับท่านไหนที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ที่ใช้งานไม่ได้นะครับเนาะ ก็สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องการเข้าช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube โดนแฮก ช่อง YouTube โดนแฮกแล้วก็โดนปิดนะครับ ลืมรหัสผ่านนะครับ ไม่สามารถเข้าช่องได้นะครับ ก็ทักหาผมได้เลยครับ ยินดีให้บริการนะครับ